มั่นใจตัวนี้น่าจะขึ้นแท่นครับ เรียบร้อยครับผม 20.75ครับ ตัวนี้มาแฮงครับ ตัวนี้มาแฮง
โอ้
อ้าว 9.5ครับ มา ล่าสุดครับ โอ้โห 0.7 ไม่ถึงครับ ไม่ถึง มาแล้วครับ ตัวที่ 2ครับ 0.85 ครับ ตัวที่ 3ครับ
0.86
มาแล้วครับ ล่าสุดครับผม 1.00 ครับผม เกิดแล้วครับ ตัวนี้ครับ ล่าสุดครับ 1.14 ครับผม ตัวนี้มาแล้วครับ
0
ครับ ตัวเบ็ดบ่ยอมครับ
โอ้
3 โล 8 ครับ บรรยากาศก่อนการแข่งขันจะเริ่มครับ บ่อตกปลาดาวเพียงดิน แลนด์มาร์คใหม่ประจำจังหวัดสระแก้ว บ้านเฮาครับผม โอ้ มาอีกแล้วครับ ซุ่มนี่ครับ มาตัวหนึ่งนะครับ ฟังบุญมาอีกตัวหนึ่งครับ เอา วัดแข่งมานี่ครับ มาอีกแล้วครับ โต๊ะแชมป์เก่าของเราครับ จระเม็ดแท้วะ มาแล้ว มาแล้ว อย่าบอกนะทำลายสถิติตัวเองอะ <laughs> มาแล้ว โอ้โห ตัว โอ้โห อ้วนปึ๊กเลย มาแล้วครับ ล่าสุดมาอีกแล้ว มาแล้วครับ มาแล้ว มาอีกแล้วครับ มาอีกแล้วครับ อีกแล้วครับ ตัวที่ 3 มาอีกแล้วครับ 3 โลกว่าครับ ตัวบางอย่างนี่ครับ แต่ว่านักสู้เฮายังบ่ยอมครับ เพราะว่ามันมีตัวใหญ่กว่านี้ครับ ปลาหมึกนี่ขั้นต่ำก็ 5 โลขึ้นครับ ซัดไปสามตัวครับพี่น้อง สามตัว แต่ว่าซุ่มนี่ซุ่มเก่าครับ ซุ่มแชมป์ช่วงที่แล้วครับ ทำลายแล้วครับ 1.04 เอาครับ ทุกคนยังบ่ยอมครับ โอ้ มาแล้ว เดี๋ยวจะยื้อแฮงครับ จะยื้อแฮง ใจเย็น ใจเย็น ยื้อไว้ ยื้อไว้ พ่อ เอา สองคันเลยบ่ โอ้โห มาแล้วครับพี่น้อง ตัวแรกของเรามาแล้วครับ เฮ้ย นั่น หลุดเรียบร้อย โอ้โห ต่อเสียดายครับ ตีสุดท้ายมาแล้วครับ นาทีสุดท้าย โอ้โห ครับ ทำลายไว้ได้ครับ หลุดครับ หลุดครับผม ครับ ซุ่มนี่ครับ 2 ชั่วโมงเป็นของเขา ไปแล้วครับผม ไปรับรางวัลครับ ตามกติกาแล้วครับผม เอารุ่นเป็นปลาบึก เอาปลาบึกนี่จบเลย เอา โอ้ย ปลาบึกก็ขึ้นแล้วนะอาจารย์ นี่ครับ ควบสองรางวัลครับ รางวัลปลานิลใหญ่ แล้วก็ปลาใหญ่ครับ เอา มาเลยครับพี่น้อง เอา เมื่อกี้เนี่ยถืกเขาเกะทับไปแล้ว รอบนี้มัดมาอีกแล้ว เอา เอา ตัวที่ 3 ครับ ตัวที่ 3 เรียบร้อยครับ เรียบร้อย สั่ง มาแล้วครับ เจ้าของบ่ออินดี้ครับ ให้เกียรติมาร่วมสนุกด้วยครับผม เอาจระเม็ด เอาวัดไซส์เลยครับ จระเม็ดนั่นน่ะ พลาดครับ โอ้โห ไปม้วนเสานี่ครับ น้ำใจนักกีฬาครับ นี่ รอตักให้เพื่อนร่วมสายครับผม มาแล้วครับ ขึ้นมาแล้ว